พาชมบ้านพร้อมอยู่ พร้อมขอดต้นไม้กลางบ้าน ใจกลางเมืองลพบุรีที่สิรัญญาไลลี่หลังอำเภอ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้ำที่โครงการสิรัญญาไลลี่หลังอำเภอนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านยูนิตที่แปดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้ำจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบ้านที่เราตกแต่งเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในส่วนแรกที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่น้ำยืนอยู่บริเวณนี้ ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถค่ะ สามารถจอดรถได้ถึงสองคันนะคะ แล้วเราก็มีการตกแต่งสวนบริเวณด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งไว้เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ซึ่งเรายก step พื้นขึ้นนะคะ เพื่อแยกส่วนในส่วนของพื้นที่โรงรถแล้วก็พื้นที่สวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันค่ะว่าเป็นยังไง ไปกันเลย ค่ะพอเข้ามาภายในบ้านนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าบ้านของเราเนี่ยมีการตกแต่งไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของในส่วนของโซฟาโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าที่เป็นชั้นวางทีวีนะคะ อันนี้เราก็มีการตกแต่งให้จะออกสไตล์โมเดิร์นนะคะ ผสมกับความมินิมอลนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีความพิเศษอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือเรามีขอดต้นไม้กลางบ้านค่ะ ขอดต้นไม้กลางบ้านนี้นะคะ ก็เราออกแบบไว้ให้เป็นพื้นที่นั่งนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะหนึ่งต้น เกิดการรับลม นะคะ ระหว่างวันนะคะ ก็เวลาอยู่ที่นี่ก็กลางวันก็จะจะรู้สึกเย็นสบายร่มรื่นนะคะ ค่ะและสำหรับในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ส่วนด้านข้างอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ซึ่งเราก็มีการออกแบบไว้ให้อีกเช่นกันนะคะสำหรับส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็ไม้พุ่มนะคะ เรา เน้นการปลูกต้นไม้เพื่อสามารถรับบรรยากาศจากธรรมชาติภายนอกเนี่ยเข้าสู่ภายในตัวบ้านค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ Rainy Season นะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านก็ต้องแนะนำที่นี่เลย ตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัยจริงๆค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ dining นะคะ สามารถนั่งได้สี่ที่นั่ง จริงๆแล้วนั่งได้ถึงหกที่นั่งนะคะ แต่ตอนนี้เราอะตกแต่งไว้ให้สำหรับสี่ที่นั่งสำหรับส่วนถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางของที่เราออกแบบไว้ให้ อันนี้ตู้วางของอันนี้เราสามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในก็จะมีสามารถวางเก็บของได้ เยอะเลยทีเดียว เรามีการออกแบบไว้ให้เป็นกรอบรูปภาพตรงนี้นะคะ เก๋ๆน่ารักน่ารัก พอส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำของเราเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว มีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว เราเลือกใช้เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ เพื่อความโปร่งภายในห้องน้ำ แล้วก็เราเลือกใช้เป็นกระเบื้องสีเขียวค่ะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายตารางเล็กๆน่ารักน่ารักไว้ตรงนี้นะคะ มีการซ่อนไฟซ่อนไว้ด้านในด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้เราก็มีติด shower ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว shower อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ที่ใช้สำหรับห้องนอนเล็กอีกห้องนึง แล้วก็สำหรับพื้นที่ในส่วนครัวแล้วก็ living ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ชั้นล่างของเรา จริงๆ ห้องนอนเนี้ยเราไม่ทำเป็นห้องนอนก็ได้ เราสามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้ แต่อันเนี้ยเราออกแบบไว้ให้เป็นห้องนอนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านของเราเนี่ย ขึ้นต้นเลยว่าสามห้องนอนสามห้องน้ำเราก็เลยออกแบบให้เป็นห้องนอน เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นภาพมากขึ้นค่ะสำหรับห้องนอนนี้เราก็ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่นอน ชั้นวางของแล้วก็เรามีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยที่นอนเนี่ยเราสามารถวางได้จริงๆวางได้ถึงห้าฟุต แต่อันเนี้ยเราออกแบบไว้ให้เป็นสามฟุตเนาะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของที่เราสามารถเก็บของได้จริง อันนี้จะอยู่บนบริเวณหัวนอน แล้วก็มีการ บิ้วหัวเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอันนี้ก็เป็นชั้นวางของอีกเหมือนกัน เรามีการออกแบบเป็นกระจกส่องนะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างที่มินิมอลน่ารักเลยทีเดียวเพราะว่าจะมีความกลม นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนก็ใช้นิยมกันแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้านี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดเล็กนะคะ ก็ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมองออกมาเนี่ยตรงบริเวณนี้จะสามารถมองเห็นสวนด้านนอกด้วย อ่า ก็คือเปิดรับลมจากด้านนอกเข้ามาสู่ภายในบ้านภายภายในตัวห้องนะคะ เรามีการตกแต่งผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยูนิตนี้ ผ้าม่านของเราก็จะออกเป็นสีเทานะคะ ผสมกับสีขาว เพื่อที่ความมินิมอลน่ารักลงตัวค่ะ นอกจากจะมีกระจกด้านนี้แล้วเรายังมีกระจกอีกด้านหนึ่งค่ะที่เป็นด้านนี้ เพื่อความ flow ของห้องนะคะ ก็คือลมพัดจากด้านนี้ มาออกสู่ด้านนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างเย็นสบายร่มรื่นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันค่ะว่าเป็นยังไง ค่ะสำหรับบริเวณถัดไปที่น้ำจะพาทุกคนไปดูนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของ pantry นะคะคือก็คือในส่วนของห้องครัว ซึ่งเรามีการออกแบบตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาให้ทุกคนเนี่ยไปเห็นภาพกันมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวของเราเนาะ จริงๆ ห้องครัวของเราเนี่ยก็กว้างมากเลยทีเดียว สามารถมองเห็นคอร์ดบริเวณนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะเรามีการออกแบบเป็นกระจกอ่า อันนี้ก็มองออกไปหรือเปิดไปเนี่ยระหว่างวันเนี่ยเปิดสามารถเปิดไปได้เลย ส่วนถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของซิงค์ที่เราออกแบบไว้ให้ อันนี้จะเป็นซิงค์สำหรับล้างจาน เคาน์เตอร์นี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะคะ อันนี้เรามีการวางของ prop ตกแต่งต่างๆ ไว้ ทุกคนจะได้เห็นภาพมากขึ้น ในส่วนของด้านบนเนี่ยก็เป็นชั้นที่เราเก็บของ เราสามารถเก็บของอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยไว้ได้ในเนี้ย เยอะเลยทีเดียวทั้งสองตู้เลยนะคะ อันนี้ แล้วก็นี่ความพิเศษก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ สมมุติว่าถ้าเราวางเป็นเอ่อ เรียกว่าอะไรเขาถ้าเราวางเตาไฟฟ้าตรงนี้ใช่ไหมเราทำอาหารเราสามารถเปิดกระจกตรงนี้ เพื่อให้กลิ่นของอาหารหรืออะไรเงี้ยระบายออกไปสู่ด้านนอกได้เป็นอย่างดีเลย แล้วด้านหลังนี่ของเราก็พิเศษเหมือนกันค่ะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับทำสวนหรือว่าวางโต๊ะอาหารได้ด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ในส่วนหลังบ้านของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถต่อเติมได้เป็นอีกสองห้องเลยทีเดียวนะคะ เป็นห้องเล็กๆอีกสองห้อง หรือจริงๆเนี่ยเราทำเป็นสนามไดร์ สนามกอล์ฟเล็กๆเนี่ยก็ได้ภายในบ้าน หรือจะวางเป็นโต๊ะอาหารนะคะ ไว้สังสรรค์กับเพื่อนไว้ปาร์ตี้ หรือว่าจะทำเป็นสวนสวยแบบนี้แบบที่เราออกแบบไว้ให้เลยก็ได้ เรามีการสร้างความเป็น privacy ให้กับตัวบ้านโดยการปลูกไทรเกาหลีนะคะ ต้นไทรเกาหลีนี่ก็สูงประมาณ สอง เมตรนะคะ จริงๆต้นไทรเกาหลีเนี่ยจะสูงกว่านี้ได้อีกค่ะสำหรับยูนิตนี้นะคะ จริงๆแล้วจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แต่วันนี้น้ำจะพาทุกคนนะคะ ชมคร่าวๆในส่วนของด้านล่างก่อนที่เราตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วยูนิตนี้นะคะ ถ้าใครสนใจจะอยู่ที่ สาม ล้านกลางๆเท่านั้นค่ะ ก็อยากให้เข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ เพราะว่า บ้านจริงเนี่ยสวยกว่าในภาพแน่นอน ก็อยากให้เข้ามาชมกันเยอะๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก หรือติดตามได้ที่ Facebook Page นะคะ โครงการบ้านสิรัญญา Lopburi สำหรับวันนี้นะคะ น้ำก็ต้องขอพาชมคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้วันหลังนะคะ น้ำจะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ